สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ JC Product มาแล้วค่ะทุกคน สมาชิกขาววันนี้นะคะ Product ของส้มก็คือนี่เลยค่ะ Joy Wash นะคะ ถุงสีฟ้าแบบนี้เรามี สอง ขนาดนะคะ ถ้าเป็นขนาดใหญ่ถุงใหญ่เนี่ยคือ สามพันห้าร้อย กรัมค่ะ แต่ว่าที่ส้มถืออยู่ก็ถุงใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ อันนี้ขนาด หนึ่งพัน กรัมนั่นเองค่ะสำหรับ Joy Wash นะคะ ถุงสีฟ้าที่ถืออยู่แบบนี้คือใช้ดีมาก เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ขายดีของ Joy and Coin นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่มีความทันสมัยและที่สำคัญเลยค่ะ เพิ่มพลังในการซักถึง สาม เท่าเนาะทำให้ประหยัดในการใช้ผงซักฟอกค่ะ คราบต่างๆที่มันบอกโอ้โหฝังลึกฝังใจคราบต่างๆที่บอกอุ้ยเคยซักเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะคะ ลองลองใช้ Joy Wash ดูนะจะบอกเลยว่าออกแน่นอนนะคะ เวลาใช้แล้วนะคะ ผ้าของเรานะคะจะหอมสดชื่นค่ะไร้กลิ่นอับด้วยค่ะ ส่วนลักษณะของฟองเนี่ยถ้าสมาชิกได้เคยใช้หรือยังไม่ลองใช้อยากให้ลองใช้นะ เพราะว่าฟองเนี่ยจะเป็นฟองแบบละเอียดนะคะ สามารถละลายน้ำได้ดีมาก และไม่มีสารตกค้างที่สำคัญว้าวตรงที่ว่า ไม่มีส่วนผสมของแป้ง คือเวลาซักนะเคยไหมเราเคยใช้ผงซักฟอกแบบเดิมๆอะค่ะ บางทีซักไปซักมามันจะมีคราบผงซักฟอกอะค่ะ ติดอยู่บนผ้าเนาะ แต่สำหรับ Joy Wash อันนี้ไม่มีคราบแป้งนะคะ ติดบนเสื้อผ้าแน่นอนหลังจากผ้าแห้งค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ย้ำอีกรอบว่าเพิ่มพลังในการซักถึง สาม เท่าเลยนะ ช่วยขจัดคราบที่ฝังแน่นนะคะ ฝังลึกฝังใจอะไรที่บอกโอ๊ยซักเท่าไหร่ก็ไม่ออก ถ้าใช้ Joy Wash นะคะ คราบต่างๆ ก็จะออกได้ง่ายมาก แล้วก็ปริมาณฟองเนี่ยนะคะ คือพอเหมาะเลยค่ะ สะดวกมากในการซักนะคะ ทั้งซักมือเนาะแล้วก็ซักเครื่องทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ อีกทั้งยังมีเอนไซม์ Pro ดี เอส นะคะ ที่ช่วยในการขจัดคราบสกปรกต่างๆ ที่แบบมันติดอยู่บนเสื้อผ้าอย่างที่บอกทั้งคราบเลือดคราบกาแฟ คราบโคลนหรือแม้แต่ซีอิ๊วเนี่ยนะคะ สามารถขจัดได้อย่างสะอาดเหมือนไม่เคยมีคราบต่างๆ บนเนื้อผ้าเลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะสารในการฆ่าเชื้อด้วยดียังไงดีตรงที่ว่า ช่วยในการที่จะป้องกันนะคะ เชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่ทำให้เกิดกลิ่นอับนะคะ บนเสื้อผ้าที่เรารักมากๆเลยค่ะ อีกทั้งยังมีโพลิเมอร์นะคะ ที่ป้องกันสิ่งสกปรกไม่ทำให้เหมือนแบบกลับมาติดเสื้อผ้าของเราอีกค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะ ที่ช่วยในการถนอมมือผู้ซักนั่นเองค่ะ ย้ำอีกรอบมี สอง ขนาดนะ สามพันห้าร้อย กรัม และที่ถืออยู่นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง วันนี้สมาชิกท่านไหนอยากได้ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขานะคะ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ กับ Joy Wash นะคะ ถุงสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ใช้ดีมากๆเลย